สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรวดี ธนวงศ์วานิช จาก อีซูซุสงวนไทยกรุงเทพ สาขาพระรามสองค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นแคมเปญจากศูนย์บริการ อีซูซุกันค่ะ ไปพบกับแคมเปญโปรโมชั่นดีๆเลยค่ะ แคมเปญพารถคันเก่ามาเข้าศูนย์รับโปรสุดคุ้มที่ อีซูซุ คุ้มที่ หนึ่ง ราคาเหมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เจ็ด ลิตร พร้อมไส้กรองและค่าแรง สูตรมาตรฐาน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สูตรกึ่งสังเคราะห์ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีตรวจเช็คสภาพ ลด สามสิบ รายการค่ะ คุ้มที่ สอง ส่วนลดพิเศษอะไหล่แท้จากตรีเพชรลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคุ้มที่ สาม รับทันทีส่วนลดสูงสุดมูลค่า สามพัน บาทค่ะสำหรับ มิว เซเว่น รถ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ปี สองพันสาม จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด และ Isuzu ดราก้อนเพาเวอร์ รถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ อีซูซุทุกรุ่นก่อนปี สองพันสิบเอ็ด เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นครอบครัวอีซูซุที่นำมาฝากวันนี้ อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าจะเข้าศูนย์บริการ ทุกครั้งสามารถนัดหมายได้ที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะสำหรับคลิปครั้งต่อไปเราจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆนำมาฝากสำหรับในโปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ